สุภาษิต27ข้อ21นะครับ พี่น้องเจอไหมครับ สุภาษิต27ข้อ21ขึ้นพระคัมภีร์บนจอก็ดีนะครับเราจะได้ดูด้วยกัน พระคำของพระเจ้าบอกว่าเบ้าหลอมมีไว้สำหรับเงินและเตาถลุงสำหรับทองคำ ส่วนคนเราจะพิสูจน์ได้ก็โดยคำยกย่องที่เขาได้รับ อ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เบ้าหลอมมีไว้สำหรับเงินและเตาถลุง สำหรับทองคำ ส่วนคนเราจะพิสูจน์ได้โดยคำยกย่องที่เขาได้รับนะครับ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้พูดกับเราทั้งหลายแต่ละคนหนุนจิตชูใจเรา ผ่านถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระองค์ เราขอพึ่งพาพระองค์ด้วยกัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พระคัมภีร์ตอนนี้ถ้าพี่น้องอ่านบางคนก็จะไม่เข้าใจงงนะครับมันเกี่ยวอะไรกันนะครับ เบ้าหลอมมีไว้สำหรับเงินเตาถลุงมีไว้สำหรับทองนะครับ ส่วนคนเราจะพิสูจน์ได้โดยคำยกย่องที่เขาได้รับนะครับ ดูเหมือนตอนหน้ากับตอนหลังไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วพระคัมภีร์ต้องการจะบอกว่า เวลาคนเราผ่านความยากลำบาก ผ่านความทุกข์ยาก ผ่านปัญหา ผ่านอะไรที่จะต้องอดทนนะครับผ่านเรื่องราวต่างๆมันจะไล่ขี้แร่ ออกจากชีวิตเรา นะครับ เวลาพี่น้อง อยู่กับใครบางคนที่น่ารำคาญนะพี่น้องก็จะฝึกความอดทนนะความอดทนก็จะมากขึ้นความหัวร้อนนะครับความขี้โมโหความหงุดหงิดเนี่ย มันจะถูกไล่ไปนี่คือขี้แร่นะครับพี่น้อง หรือว่าถ้าพี่น้อง มีปัญหานะครับ เรื่อง ความเชื่อความไว้วางใจพระเจ้านะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะค่อยๆ สร้างพี่น้องให้เกิดความเชื่อความไว้วางใจพระเจ้าจนเมื่อเรามารู้ตัวอีกทีหนึ่งเรารับการพัฒนานะครับขึ้นมาเป็นคนที่แบบมีความอดทนนะถูกพัฒนากลายเป็นคนที่ มีคุณสมบัติลักษณะของพระเจ้าอยู่ในชีวิตนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ วันนี้เราเป็นคนโมโหร้ายขี้หัวร้อนแล้วก็ดิดนิ้วปิ้งเลยวันหนึ่งแล้วก็เป็นคนดีนะครับ บางครั้งสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันสร้างเรานะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นทองที่ถลุงให้บริสุทธิ์แล้วก็คือขี้แร่มันโดนไล่ไปจนหมดแล้ว เมื่อเราเปลี่ยนจากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งเวลาคนเห็นและชื่นชมเราว่าโอ้คนนี้ เมื่อก่อนเป็นคนโมโหร้ายนะนี่เป็นคนใจเย็นนะเมื่อก่อนเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเดี๋ยวนี้เป็นคนไม่เอาแต่ใจตัวเองแล้วอะไรเงี้ย คำชื่นชมในคนอื่นนะ ชมเราเนี่ยมันเหมือนการประทับตา นะทองอันนี้ทอง 99% อันนี้ทอง 95% พี่น้องอยากได้ทองกี่เปอร์เซ็นต์ครับ มีอยากได้ทองกี่เปอร์เซ็นต์ ทองเคหรือทอง 99% 99% บางคนเนี่ยถูกชื่นชมนะครับพี่น้อง จากคนอื่นๆนะใครเวลาคนเห็น อาจารย์แม่ก็โอ้อาจารย์แม่เป็นนักปฏิบัตินะครับแต่ว่าอาจารย์แม่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ต้องเกิดขึ้นจากขบวนการต่างๆต้องดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวดูแลบ้านต้องฝึกงานรับใช้ต้องเข้าไปทำครัว จนพัฒนามาใช่ไหมเราเห็นตอนปลายว่าโอ้คนนี้เป็นนักปฏิบัติแต่ว่าจริงๆแล้วเขาผ่านความยากลำบากมาในชีวิต พระคัมภีร์ก็เลยให้ไอเดียแบบนี้ว่าเบ้าหลอมมีไว้สำหรับเงิน ถ้าเราอยากเห็นเงินที่มี อะไรที่ดีมันจะต้องเอาเงินไปทำอะไรนะครับ ไปหลอมนะหลอมมันแล้วเวลาเราหลอมเงินหรือเราถลุงทองเนี่ยมันจะมีขี้แร่นะครับเวลามันผ่านมันเจอความร้อนหนักๆเนี่ยมันจะมีขี้แร่ที่ลอยขึ้นมาและคนที่เป็นคน ทำเกี่ยวกับทองหรือเงินเนี่ยเขาจะปาดขี้แร่นะครับที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยออก นะแล้วจริงๆแล้วเราคิดว่าครั้งเดียวก็พอมั้งแต่จริงๆใช่ไหมครับ ไม่นะ ในสดุดีบทที่12ข้อ6บอกว่าพระดำรัสของพระยาเวห์เป็นพระคำดำรัสบริสุทธิ์ประดุจเงินที่หลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดินถลุงถึง7ครั้ง พระคัมภีร์บอกว่า เงินเนี่ยไปถลุงแล้วนะ ไล่ขี้แร่แล้วตั้ง7ครั้งอ่ะเป็นเงินบริสุทธิ์ ชีวิตเราเนี่ยมันจะดีขึ้น มันจะบริสุทธิ์ขึ้น มันต้องมีขบวนการพี่น้องบางคนเข้าใจว่าโอ้เราจะเป็นคนที่มีความเชื่อนะพอเรามาโบสถ์เรามาฟังเทศน์แล้วเราก็จะเป็นคนที่มีความเชื่อหรือเราอ่านพระคัมภีร์ทุกวันหรือเราเฝ้าเดี่ยวทุกวันเราจะเป็นคนมีความเชื่อพี่น้องความเชื่อมันไม่ได้พัฒนาแบบนั้นนะครับ ความเชื่อมันพัฒนาจากการเชื่อฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกวางใจพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากซ้ำแล้วซ้ำอีกดูเหมือนว่ามันจะไปไม่ไหวมันจะไปไม่รอดนะครับแต่เมื่อ <coughs> เราให้ตัวเองอ่ะผ่านขบวนการหรือพูดง่ายๆก็คือผ่านไฟ นะพี่น้อง หลายคนจะมีความเข้าใจว่าการผ่านไฟเนี่ยมันก็คืออะไร คืออะไรครับ การผ่านไฟคืออะไรครับ เวลาทองมันเป็นทองเนี่ย มันจะไม่สามารถเอาขี้แร่ออกได้ใช่ไหมครับมันต้องเจอไฟร้อนๆเพื่ออะไรครับ เพื่อทำให้มันเหลว ให้มันหลอมนะครับให้มันกลายเป็นน้ำนะให้มันเดือดแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าขี้แร่หรือพวกสิ่งสกปรกอ่ะมันจะลอยขึ้นมาที่ ด้านหน้านะแล้วการแยกสิ่งที่มันเป็นขี้แร่กับการแยกทองบริสุทธิ์ออกจากกันเนี่ยมันต้องใช้ความร้อนสูงมาก นะมันต้องถลุงนะครับถลุงจนมันเหลวมัน เกินจุดเดือดของมันและมันก็จะลอยขึ้นมานะครับ เราจะแยก บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเป็นคนขี้โมโห หรือเราเป็นคนขี้หงุดหงิด หรือเราเป็นคนขี้โม้ หรือเราเป็นคนขี้ใจน้อย หรือเราเป็นคนขี้สงสารตัวเอง หรือเราเป็นคน อะไรสารพัดขี้อ่ะขี้เหนียวนะ เราจะมีสารพัดขี้นะครับหรือเราเป็นคนขี้กลัวนะครับ เราจะไม่รู้แล้วว่าเราเป็นคนขี้กลัวเราจะไม่ได้พัฒนาความไว้วางใจพระเจ้านะครับถ้าเราไม่ผ่านช่วงโควิดใช่ไหมครับช่วงโควิดทำให้เรารู้สึกไว้วางใจพระเจ้าได้โอเคว่าเมื่อเราผ่านช่วงเลวร้ายมา 2-3 ปีบางคนอาจจะมีธุรกิจที่ไม่ดีแต่ว่าพระเจ้าก็ยังช่วยพระองค์ก็ยังตอบคำอธิษฐาน อันเนี้ย มันพัฒนาเอาความกลัวของเราขี้กลัวของเรา เรามีสารพัดขี้ในชีวิตพี่น้อง แต่ขี้พวกนี้มันไม่ได้ไล่ออกแบบง่ายๆบางทีมันต้องผ่านไฟ ผ่านการถลุงการถลุงเนี่ยหรือการเบ้าหลอมเนี่ยมันทำให้เราไม่เป็นตัวตัวเองเพราะว่าทองเนี่ยหรือเงินธรรมดามันเป็น อะไรครับ มันเป็นของแข็ง นะครับ มันเป็นของแข็งแล้วเราก็ไม่มีทางรู้ว่าสิ่งสกปรกอยู่ในส่วนไหนของทอง แต่เมื่อเราเจอไฟที่มันร้อนมากมันหลอมเหลวมันผ่านจุดเดือดเนี่ยไอ้ขี้สกปรกมันก็จะเผยออกมาสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราอ่ะมันจะเผยให้เห็นว่าอะไรมันเป็นขี้ที่อยู่ในชีวิตของเราบ้างนะครับ ทุกวันเนี่ยเราจัดการเลยครับ ขี้ฟัน ขี้ไข่ขี้หูขี้ตา สารพัดขี้ในชีวิตเรานะครับที่มันเป็นเนื้อหนังเนี่ยเราทำได้เอาออกไปง่ายๆนะครับแปรงฟันเอาออกซะ แต่ว่าพี่น้องเราไม่ได้แปรงฟันครั้งเดียวแล้วจบใช่ไหม พี่น้องแปรงฟันครั้งเดียวแล้วจบไหม ไม่นะครับเพราะว่าในสถานการณ์ในชีวิตของเราเนี่ยมีโอกาสที่ขี้ฟันมันจะกลับมาบ่อยๆแล้วก็ต้องแปรงฟันเช้าเย็นใช่ไหมครับ เพื่อจะจัดการขี้ฟันบางครั้งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยมันนำเรามาสู่การหลอม นะครับสู่การหลอมหรือการไม่ยึดติดในตัวตน ของเรา บางครั้งเรายึดติดในตัวตนของเรา นะเราก็คิดว่าเรานี่แหละถูกเรานี่แหละดีเรานี่แหละเป็นอย่างนี้แหละฉันเป็นอย่างนี้แหละนะแต่บางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้เราผ่านสถานการณ์อยากจะพูดแบบนี้ว่าไม่ใช่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราไม่ได้นะครับพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราได้ แต่บางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้เราอยู่ในสถานการณ์บางอย่างเพื่อพัฒนา ความเชื่อของเราไล่ความไม่ไว้วางใจพระเจ้าออกไปไล่ความขี้กลัวออกไปไล่การหัวร้อนออกไปไล่การเอาแต่ใจตัวเองออกไป ไล่การที่ยึดติดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางออกไป บางครั้งพี่น้องเราอาจจะเป็นคนที่เติบโตมาเป็นคนที่พ่อแม่เลี้ยงดูและเรามีตัวเองเป็นศูนย์กลางของชีวิตก็ได้ แต่เมื่อเราผ่านสถานการณ์อะไรบางอย่างมันจะไล่บางอย่างไปพี่น้องเคยไหมครับมีคนให้คำแนะนำอะไรบางอย่างและเรารู้สึก ไม่โอเค ไหนมีใครเคยแบบมีคนแนะนำแล้วเราไม่โอเคบ้างมีไหมครับ มีไหม ทำไมเราไม่โอเคครับ เพราะเรารู้สึกว่าเขาตำหนิเรา เขาปฏิเสธเรา เขาไม่ยอมรับเราบางทีเราอาจจะเป็นคนที่แคร์ความคิดเห็นของคนอื่นหรือบางทีเราอาจจะเป็นคนที่ไม่รับความคิดเห็นของคนอื่นก็ได้ เวลาเรารู้สึกไม่พอใจเราหงุดหงิดเราต่างๆบางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้สถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อมันจะหลอมเรา นะแล้วเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราโดนหลอมเราไม่ ยึดตัวตนของเราเนี่ยในช่วงนั้นแหละขี้แร่นะครับมันจะโผล่ขึ้นมา แต่บางครั้งเราคิดว่าเราต้องอดทนเรื่องนี้มาระดับหนึ่งแล้วเราคงดีแล้ว แต่ไม่นะเราต้องถลุง7 ครั้งก็ได้นะครับอาจจะผ่านรอบที่1ไปแล้วผ่านรอบที่2ไปแล้วผ่านรอบที่3ไปแล้วผ่านรอบที่4ผ่านรอบที่5ผ่านรอบที่6ผ่านรอบที่7และสุดท้ายมันโอเค เราจะรู้ได้ไงว่าเราผ่านแล้วนะครับ <coughs> ก็คือ บางคนบอกว่าเวลาเราถลุงทองใช่ไหมครับคนถลุงทองเนี่ย เวลาเรา มองทองแล้วเราส่องทองเขาบอกว่าถ้าคุณถลุงทองแล้วคุณเห็นหน้าตัวเอง ในทองอ่ะที่คุณถลุงนั้นน่ะแสดงว่ามันบริสุทธิ์แล้ว ก็คือถ้าพระเจ้าถลุงเรานะครับ เราเห็นพระเจ้า จากชีวิตของเราเนี่ยแสดงว่าบริสุทธิ์แล้ว <laughs> เอเมนไหมครับอาหารไปหาคนข้างนะให้คนอื่นเห็นพระเจ้าในเรา พี่น้องหลายครั้งเราต้องยอมรับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนพระเยซูในชีวิตเราใช่ไหมครับมีไหม มีบางอย่างที่ไม่เหมือนพระเยซูในชีวิตของเรา แล้วพระเจ้าเนี่ยอยากนำเราไป จนมีลักษณะชีวิตของเราเนี่ยเหมือนพระเยซูแต่เราไม่สามารถเหมือนพระเยซู ผ่านการอ่าน นะครับ บางครั้งเราโดนทรยศพี่น้องเพราะพระเยซูโดนทรยศใช่ไหมครับเราจะเหมือนพระเยซูพระเยซูอยู่บนกางเขนบอกข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ ให้อภัยพวกเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร นะ แต่บางครั้งเวลาเราเจอสถานการณ์เหมือนพระเยซูเราโดนทรยศหรือคนพูดไม่ดีใส่เราคนนินทาเราคนว่าร้ายเราหรือเราทำดีกับใครแล้วคนทำไม่ดีกับเรา เราอาจจะไม่ตอบสนองเหมือนพระเยซูก็ได้ เราจะตอบสนองด้วยการบ่นด้วยการเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ตอบสนองด้วยการ โจมตีก็ได้นะครับ ทุกวันนี้ในสื่อ Facebook นะครับ Instagram อะไรต่างๆมีการโจมตีกันเยอะเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะเขารู้สึกว่าเขาโดนทำร้ายเขาก็เลยเอาคืนด้วยการ โพสต์นะครับการ ด่าต่อหน้าไม่ได้ก็ด่าออนไลน์แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับแต่ว่าพี่น้องเราจะตอบสนองเหมือนพระเยซูได้ยังไงนะครับ แน่นอนก็คือว่าไม่ใช่ ทุกความยากลำบาก ไม่ใช่ทุกปัญหาไม่ใช่ทุกสถานการณ์ทำให้เราเปลี่ยน แต่ทุกครั้งที่เราเจอสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องกลับมาหาพระเจ้าว่าถ้าเป็นพระเยซูพระองค์จะ ตอบสนองยังไง ถ้าเป็นพระเยซูในสถานการณ์นี้พระองค์จะตอบสนองอย่างไร นะ บางทีการตอบสนองง่ายๆอะไรก็คือบ่นนะครับ เรื่องที่สองก็คือเอาไปจับกลุ่มเมาส์นี่ก็เป็น เทคนิคทั่วไปของการระบายความรู้สึกบาดเจ็บ <laughs> ที่คนทำกัน อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เราเป็นทองบริสุทธิ์ครับ ก็คือเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วเราต้องไม่มองสถานการณ์ยากลำบากนั้นเป็นการ โดนทำลาย พี่น้อง แต่เราต้องมองสถานการณ์ที่ยากลำบากที่มันเข้ามาว่าพระเจ้าต้องการจะทำอะไรกับเรา พระองค์ต้องการจะช่วยเรายังไง พระคัมภีร์ยังบอกว่าเบ้าหลอมมีไว้สำหรับเงินนะครับและเตาถลุงมีไว้สำหรับทองคำเราอาจจะคิดว่าดาวิดรักพระเจ้ามากดาวิดเป็นคนดีชอบการนมัสการทำไมดาวิดต้องหนีด้วย ทำไมดาวิดต้องหนีด้วยครับ ทั้งที่ดาวิดไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ เหตุผลที่ดาวิดต้องหนีเนี่ยก็เพราะว่าไปรบชนะมานะครับแล้วก็มีคนมา เยินยอดาวิดว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆดาวิดฆ่าคนเป็น หมื่นๆดูเหมือนบังเอิญว่าซาอูลกับดาวิดต้องมาอยู่ด้วยกันโอ้เขาสองคนก็ต้องมาเป็นลูกเขยพ่อตากันอะไรเงี้ยก็เลย ต้องมีโอกาสกระทบกระทั่งแต่ไม่นะครับพี่น้องถ้าเรากลับไปดูชีวิตของซาอูลซาอูลมีบาดแผลกับการถูกยอมรับ เพราะตอนนี้ซาอูลมาเป็นกษัตริย์เนี่ย มีคนบอกว่าคนอย่างนี้เหรอจะมาเป็นกษัตริย์ได้ซาอูลก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจแล้วถ้าพี่น้องกลับไปอ่านเรื่องของซาอูลพี่น้องพูดว่าซาอูลล้มลงในความเชื่อทุกครั้งเกี่ยวข้องกับความคิดเห็นของคนอื่น ไม่ว่าเขาจะถวายเครื่องบูชาก็เพราะว่าคนอื่นคิดยังไงไม่ว่าเขาจะเก็บ ของที่ต้องทำลายถวายให้พระเจ้าเอามาก็เพราะว่า ฝ่ายพวกคนคิดยังไงคนอื่นคิดยังไง ซาอูลตามฆ่าดาวิดก็เพราะว่าความคิดเห็นของคนอื่นเหมือนกันคนอื่นคิดยังไง เขาบอกว่าดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆเขาเองฆ่าคนเป็นพันๆฉะนั้น พระเจ้าก็จับซาอูลดาวิดมาอยู่ด้วยกัน นะครับเพื่อ ให้จุดอ่อนบาดแผลของซาอูลเนี่ยมันเข้ามารบกวนดาวิด ดาวิดก็ต้องหนีนะครับหนียาวมากเลยดาวิดหนีเป็น10 กว่าปี แต่ถามว่าช่วง10 กว่าปีเนี่ยมันพัฒนา อะไรในชีวิตของดาวิดไหมแน่นอนพัฒนาความเชื่อความไว้วางใจ เห็นการปกป้องของพระเจ้าเห็นการที่ดาวิดต่อสู้กับการอยากแก้แค้นด้วยตัวเองดาวิดอยากแก้แค้นด้วยตัวเองหลายครั้งนะครับ แต่สุดท้ายพระเจ้าก็ห้าม ดาวิดเรียนรู้ที่แบบปล่อยเรื่องราวของตัวเองให้พระเจ้าจริงๆแล้วดาวิดกลายเป็นกษัตริย์ที่ดียอดเยี่ยมนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเป็นกษัตริย์ดังดวงใจพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ดาวิดเลี้ยงแกะอย่างเดียวพี่น้องเกิดขึ้นจากการที่เจอสถานการณ์ที่ยากที่เลวร้าย หลายครั้งพี่น้องจะก้าวจากจุดแรกไปจุดที่สองคือจะก้าวจากจุดที่เราเจอสถานการณ์ยากลำบากและไปถึงจุดที่เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อันแรกเราต้องพบก่อนว่าเมื่อเราเจอสถานการณ์ยากลำบากเราต้องรู้ว่าสิ่งนี้พระเจ้าอนุญาต พระองค์ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเรานะวันนี้พระเจ้าให้เราอยู่กับบางคนพระองค์ไม่ต้องการจะทำร้ายเราพระองค์ต้องการที่จะฝึกเรา นะเอาสิ่งบางอย่างที่มันบางทีเราอาจจะเป็นคนใจสั้น <laughs> ใจสั้นไม่อดทนพระเจ้าอยากเอาสิ่งนี้ออกไปเพื่อจะพัฒนาความเข้มแข็งความแข็งแกร่งการอดทนการให้อภัยการมีความเชื่อพี่น้องรู้ไหมถ้าเราเห็นสถานการณ์เลวร้ายแล้วเรายังขอบคุณพระเจ้าได้เนี่ย เราเติบโตมากในความเชื่อนะครับ ดาวิดเนี่ยเห็นเผาเมืองศิลาพระคัมภีร์บอกดาวิดมองแล้วดาวิดมีกำลังขึ้นในพระเจ้า มีความหวังเข้าไปหาพระเจ้าแล้วก็สุดท้ายดาวิดปล้นทุกอย่างคืนมาได้ อย่างเหลือเชื่อ พี่น้อง ถ้าเป็นเราเราเห็นเมืองโดนเผานะเหมือนดาวิดเราก็คงโกรธพระเจ้านะครับโป้งนะ <laughs> แต่ว่าพระเจ้าอยากให้ดาวิดเจอสถานการณ์หลายครั้งจนดาวิดกันสิ่งนี้ออกมาเป็นบทเพลงบอกว่าความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ติดตามข้าพระองค์ไปตลอด ชีวิต มันไม่ได้เขียนออกมาสวยหรูนะพี่น้องไม่ใช่บทเพลงประพันธ์แต่มันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่เขาเห็นพระเจ้าแสดงความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ตลอดในทุกสถานการณ์ และจนกระทั่งเขาเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตคือลูกเมียโดนปล้นไปทุกอย่างโดนปล้นไปเมืองโดนเผาแต่ดาวิดยังมีกำลังขึ้นในพระเจ้า อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ผิดปกตินะ พี่น้องอย่าว่าแต่ดาวิดโดนนะถ้าบ้านเราโดนไฟไหม้นี่เราก็ไม่เข้าใจพระเจ้าแล้วอ่ะเราก็งอนพระเจ้าแล้ว <laughs> หรือว่าถ้าเรามีเหตุการณ์เราป่วยเราเข้าโรงพยาบาลเราก็งอนพระเจ้าทำไมพระเจ้าให้เราป่วยอ่ะก็เรารักพระเจ้าผมเห็นช่วงนี้ผู้รับใช้หลายคนนะครับลงใน Facebook ป่วยเข้าโรงพยาบาลบางคนอาการหนักมาก พี่น้องเราต้องยอมรับว่าทุกสถานการณ์ ต้องการจะสร้างเรา ต้องการไล่ขี้แร่ออกไปมันอาจจะมีตัวตนอาจจะมีนิสัยบางอย่างของเราที่มันต้องรับการเคลียร์พี่น้องเคลียร์ออกไปเหมือนกับไอ้เบ้าหลอมอ่ะมันทำให้เงินบริสุทธิ์ เขาต้องหลอมกี่ครั้งนะครับเงิน 7 ครั้ง ถลุงทองครับเขาก็ไม่ถลุงครั้งเดียวนะครับเขาถลุงแล้วออกมาแล้วก็พอมันกลายเป็นทองแล้วก็ดูดีแต่มันยังไม่วาว มันยังหม่นอยู่เอาไปถลุงใหม่ นะมันก็จะมีขี้แร่บางอันที่มันลอยขึ้นมาก็ปาดออกพอมันแห้งแข็งแล้วเอาไปทำเป็นเหลวอีกถลุงอีกถลุงปุ๊บมันก็มีขี้แร่ลอยขึ้นมาเขาปาดนะครับ จนทองเนี่ยที่มันถลุงแล้วเนี่ยมันจะสามารถเหมือนกระจกเลยพี่น้อง คนถลุงทองบอกว่ามันจะเหมือนกระจก ที่คนส่องดูแล้วจะเห็นหน้าตัวเองในนั้นได้ บางครั้งเวลาพระเจ้าส่องเรานะครับ ยังไม่เหมือน ถลุงอีกรอบหนึ่ง <laughs> พอพระเจ้ามาส่องยังไม่เหมือนถลุงอีกรอบหนึ่งพี่น้องแต่เมื่อพี่น้องผ่านขบวนการถลุง7 ครั้งแล้วอ่ะ แล้วพี่น้องเหมือนพระเยซูอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคำชื่นชมนะพระคัมภีร์บอกว่า ส่วนคนเราจะพิสูจน์ได้ด้วยคำยกย่องที่เขาได้รับ คืออาจจะมีคนเริ่มชมแล้วว่าโอ้คนนี้ โอ้โหชีวิตดีมากเลยอ่ะโอ้คนนี้เหมือนพระเยซูมากเลยคนนี้ตอบสนองเหตุการณ์ดีมากเลยมีความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณผมกับภรรยาเรากำลังจะไปค่ายนะครับเราพูดถึงการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณไม่ได้วัดจากการที่เรามีความรู้เยอะ หรือไม่ได้วัดจากของประทานที่เรามีเลิศหรูอลังการแต่วัดจากการตอบสนองสถานการณ์ด้วยพระลักษณะแบบพระเยซูเอเมนไหมพี่น้อง บางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้สถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับเพื่อช่วยเรา ตัวอย่างที่ดีมากเมื่อพูดเรื่องนี้คือเรื่องของหอยมุกนะครับ หอยมุกเนี่ยมันเจอ ทรายใช่ไหมครับในทะเลเข้ามาแล้วมันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ระคายเคืองนะครับ เมื่อระคายเคือง หอยมุกจะตอบสนองด้วยการ ปล่อยเมือกนะครับออกมา หุ้มทรายเหล่านั้นนะครับ และเมื่อมันปล่อยเมือกเรื่อยๆสุดท้ายมันจะกลายเป็นไข่มุกที่สวยงามพี่น้องมันจะกลายเป็นไข่มุกที่สวยงาม เราต้อง มีอะไรทักษะแบบหอยมุกนะครับให้ทุกความระคายเคืองเปลี่ยนเป็นสิ่งที่สวยงามออกมา บางคน ตอบสนองต่อการระคายเคืองด้วยการโมโหใส่คนอื่น บางคนตอบสนองด้วยการหัวร้อนบางคนอาจจะตอบสนองด้วยการขมขื่นใจบางคนอาจจะตอบสนองด้วยการนินทาบางคนจะตอบสนองด้วย การเอาคืน <laughs> มันเอาคืนนะครับแต่ว่าพี่น้องจะเจอสถานการณ์อะไรในชีวิตนะครับถ้าพี่น้องเรียนรู้ทักษะแบบหอยมุกนะครับพี่น้องก็จะสามารถที่จะ พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งนะครับที่จะสวยงามกว่าเดิมแน่นอนเมื่อพี่น้องผ่านสถานการณ์ใดๆแล้วพี่น้องตอบสนองถูกพี่น้องเข้ามาหาพระเจ้าพี่น้องขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงเราพี่น้องจะงดงามขึ้นนะครับยิ่งเราใกล้พระเยซูมากขนาดไหนเราจะยิ่งงดงามมากขึ้นขนาดนั้นแต่พระคัมภีร์ยากอบบทที่1ข้อ2 2 3 4บอกว่าพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเราจะยินดีไม่ได้ถ้าเราคิดว่าคนนั้นทำร้ายเรานะครับแต่เราจะยินดีได้ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าอนุญาต อันที่สองพระคัมภีร์บอกว่าเพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทนบางครั้งสถานการณ์เกิดขึ้นนะพี่น้องมันสร้างความอดทน และจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์ก็คือมันมีการเติบโตขึ้นไปถึงสูงสุดเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมไม่ขาด สิ่งใดเลย เอเมนไหมพี่น้อง ฉะนั้นเวลาเราเจอสถานการณ์ใดๆในชีวิตนะพี่น้องเข้ามาหาพระเจ้าอธิษฐาน นะ ให้เราคายเมือกตลอดเวลานะครับ ก็คือว่าการคายเมือกคือการทำให้สิ่งที่มันทำให้เราบาดเจ็บไม่บาดเจ็บ นะการคายเมือกก็อาจจะเป็นการอธิษฐานกับพระเจ้าอาจจะเป็นการขอการเยียวยารักษาอาจจะเป็นการปลดปล่อยเรานะครับจนเราเจอคนที่ทำร้ายเราเราก็จะรู้สึกว่าไม่รู้สึกอะไรแล้ว นะอันเนี้ยมันคือเราเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะและที่สุดเมื่อเรามองย้อนกลับมาคนอื่นจะมองเราว่าโอ้ยคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะคนนี้ อยู่ด้วยแล้วสบายใจคนนี้อยู่ด้วยแล้วโอ้เหมือนอยู่กับพระเยซูเลยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าแสดงว่าเราถลุงมา7รอบแล้วนะครับก็ขอให้การผ่านไฟของเราไม่ใช่ผ่านไฟแบบไร้สาระนะพี่น้องบางคนที่เจอเรื่องยากลำบากแต่ไม่เคยเติบโตขึ้นในพระลักษณะของพระเจ้าเลยอันเนี้ยเราก็จะไม่ไปถึง เป้าหมายของการถลุงอย่างแท้จริงนะครับบางคนบอกว่าทำไมมีแต่สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันไม่พี่น้องไม่ใช่สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นชีวิตเราเมื่อเราเรียนรู้ได้เมื่อเราเติบโตได้สิ่งเหล่านี้มันจะจบไป และเราจะกลายเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเวลาเขาส่องทองนะครับมองลงมาในทองที่ถลุงขอให้เขาเห็นหน้าของพระเยซูในทองนั้นเอเมนไหมผ่านชีวิตของเราให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่พระเจ้าได้อุปมาอุปไมยเกี่ยวกับเรื่อง การถลุง การมีเบ้าหลอมต่างๆเพื่อจะให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นข้าแต่พระเจ้าเหมือนที่ดาวิดบอกใครจะอย่างเห็นใจตัวเองความคิดตัวเองความรู้สึกของตัวเองได้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นและพระองค์อนุญาตให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพื่อจะเปลี่ยนจิตใจของเราใหม่เป็นเหมือนพระองค์เพื่อเราจะเป็นเหมือนพระเยซูเพื่อเราจะเป็นคนที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้และคนอื่นอยากรู้จักพระเจ้าผ่านชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้ข้าพระองค์อวยพรถ้อยคำแห่งพระเจ้าของพระองค์ที่ไม่เป็นเพียงแต่ความคิดดีๆเท่านั้นแต่จะเป็นชีวิตและฤทธิเดชแห่งถ้อยคำแห่งพระวิญญาณของพระองค์ที่จะเข้ามาและช่วยเราในการตอบสนองต่อทุกสถานการณ์อย่างที่พระเจ้าอยากให้เป็นในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน